ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านทุกคนทุกหม่องทุกบอลนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์ กับผ้าพ่อแม่เอ่ยน้องมาเบิ่งเอางัวคือเก่านะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเอางัวมาเลี้ยงเอางัวครับ พี่น้องท่านใดครับอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเด้อ หาบ้านพ่อสอบเพิ่นเห็น ครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอานะครับเนาะ ครับ เอาครับบัดนี้ต่อจากนี้ไปนะครับเนาะ เราจะพาอะไรเบิ่งไปแต่ละตัวแต่ละตัวพี่น้องมักตัวใดคมไหนเด้อครับเอาบอกบ้านบอกซองกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านโนนเพกเนาะครับเนาะ มือนี่มาเบิ่งงัวแม่นางครับ แดงคักว่าพี่น้องบ่ งัวแม่นางบ้านโนนเพก ตำบลหนองแวงโศกพระ อำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่นครับโอ้คักคักเด้อคมนี่ นี่ครับ อ่าเส้นทางมิตรภาพและพี่น้องออกจากเมืองพลมาทางพี่ละมาทางสีดามาทางอันโคราชพี่ละพี่น้อง นี่ครับออกจากเมืองพลมากับบ่หลายปานใดเนาะ ก็เห็นป้ายหนองแวงโศกพระก็เลี้ยวเด้อครับเด้อ โอ้คักคักคักครับ ครับนี่เมืองโคมนี่เด้อครับเด้อโอ้ ถ้ารุ่นไปนำกันเด้อครับนี่สิเป็นลูกพ่อใดครับนี่ มาแดงคักแดงแน่แท้นี่แม่ <laughs> อันนี้แม่เพิ่นเนาะคือสิแม่นงัวลูกแรกครับมื้อนี้เป็นงัวแม่นางครับเพิ่นจะให้สามีเพิ่นมา เปิดแล้ววะ เนาะพอด่วนเนาะ ครับบัดนี้เอาไปพบไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นนะครับอยากฮู้นะใจฮ้อนได้นี่ <laughs> อยากฮู้ตัวงามๆสิมันราคาส่ำใดนี่
สวัสดีครับแฟนคลับเอฟ
ครับสวัสดีครับ
ซี ของแม่นางเลยครับเด้อมาพอกันอีกแล้วครับบัดนี้
ครับครับ
มีแต่แม่งามๆสวยๆเลยครับเมื่อนี้
เออ
แม่นางมาเปิดแท่นแม่นางเลยครับเด้อผมพอดวนมาเปิดแท่นแม่นางครับ
เออ เดือนเนาะ
ผู้ใดมักโค้มใดชอบโค้มใดให้สอบถามกับแม่นางเลยเด้อครับเด้อโทรมาหาแม่นางเลย
อืม แต่แต่ว่าเบอร์ผมจะขึ้นเบอร์แม่นางไว้เนาะ
ครับ เบอร์ของแม่นางล่ะครับผมไม่มีเบอร์ดอกเดี๋ยวเขาสิว่าโทรหาเมียหน่อย
อืม เอา เอาเอาเบิ่งคมนี่ก่อนเป็นงามๆนี่ไหม
ครับ
ไม่นี่ครับมาเบิ่ง ลูกพ่อใดครับนี่
อ่ะตัวนี้ลูกของเงิน นี่ครับนี่ลูก เดี๋ยวเดี๋ยว สลาครับ
นี่มันถ่ายไหมสีไหม เป็นงัวเขาประกวดได้ผลตัวนี่ไหมพี่น้องแล้วเบิ่งโค่นหาง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับโอ้นี่นี่นี่ครับ
แล้วเบิ่งบันท้ายแล้วเบิ่งฝ้อยหางไม่
พริกแดงครับพริกแดงนี่ครับ
บาโวบ่
ครับ
นี่ครับเจ้าบาโวเจ้าพริกแดงโอ้ยแดงสมซื่อ
ครับเบิ่งเลยครับ
นี่ครับลูกบาโวเนาะ บาทนี้ดึงออกให้ผมเบิ่งมือเกิดโอ้นี่เนาะมันมันทับกันเลยเนาะ
ครับไว้กันไว้ครับ
เอานะครับเนาะมาเบิ่งมือเพิ่นเกิดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับสองกันยายนบ่ครับนี่ นี่กยหกสี่ครับมือเกิดได้นี่ นี่ครับนี่ ไม่เยี่ยม โค่นหางเครื่องดำนับจาก
งามครับครบนี่งามครับ
นับจากกันยายนมาจากเดือนไหม
เจ็ดเดือนนี่แหละครับผมไล่เบิ้งเลยว่ามันเจ็ดเดือนนี่แหละ
กันยา โอ้เจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกแรกหรือลูกใดเพิ่นนี่
ลูกแรกครับ
มีพี่น้องได้สด
ครับ
ได้สดอีก ได้สด
ซื้อสองได้สามครับคมนี่เพราะว่าแม่ก็ได้สี่เดือนแล้ว
เอ้า โอ้แม่ทับไปแล้ว
ครับ
ไม่พี่น้องแม่ก็ทับไปแล้ว
สี่เดือนเขาหาเดือนแล้วครับ
ขอให้เบิ้งตัวนี้อีกจักบาทกันเด้อครับขอบตาดำขอบหูดำเด้อครับเด้อ เบิ้งต่างข้อเบิ้งเล็บเบิ้งขา
เบิ้งคักๆเลยครับท้ายเบิ้งเบิ้งคักๆซ่าๆเลยครับเบิ้งงามๆเทิงเล็บเทิงหยังเลยครับ
เบิ้งลึง คุณตัวนี้ไหม โอ้ คุณครับคุณครับสภาพเล็บบ่ต้องห่วงครับนี่ ลูกเจ้าบราโวด้วยครับพริกแดงห้าแปดหนึ่งเนาะ
ครับ
นี่นี่ครับพี่น้องนี่ ห้าแปดหนึ่งครับตระกูลเอชเคครับ บ่ต้องห่วงแล้วครับตระกูลเอชเคเนี่ย บัดนี้แม่เพิ่น ทับไปแล้วพะนะเอาพี่น้องมาเบิ้ง
ครับไปแล้วครับ ได้สี่เดือนกว่าสิเข้าห้าเดือนแล้วครับ
เค เอฟ หกแปด
ครับ
อ้าวบัดนี้บักบันท้ายหนา
เบิ่งเลยครับ
แดงจึงคืง
แม่สดดีครับ
มือทับไปวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่ครับกำหนดคลอดไว้
งาม
ยี่สิบเอ็ดเดือนแปดปีหกห้าเนาะครับเนาะ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งสองสามสี่เดือนแมันบ่
ครับเขาสี่เดือนกว่าแล้วล่ะครับ
นี่สี่เดือนกว่าๆนะครับเนี่ย
รับประกันทองเลยครับตัวนี้รับประกันทองซื้อไปตรวจได้เลยครับ
รับ อ๋อรับประกันทองบัดเนียนสูงหลายไปไหนครับแม่เพิ่น
ร้อยสี่สิบห้าครับ
อ่าตัวนี้สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับขอบตาดำขอบหูดำ หน้าขาดำนมดีชัดเจนโอ้เต้านมดีครับพุ่น
สดดีครับ
เต้านมดีนะครับเด้อมาเบิ้งบรรท้ายท้ายกลมอูดหลูดงามงามครับตัวนี้ ท้ายสีกลมกลมอูดหลูดงามงามนี่ครับหลังแดงจึงคืง
สีนี่สุดยอดเลยครับสีนี่สีงัวประกวด
แต่ว่าให้ลูกมานี่ เนียนขนาดเลยนะสีเนาะ
ครับพอมีแป้วมีดังเลยเหรอครับสีนี่สุดยอด
ลูก เอส เค ห้าแปดหนึ่งเด้อครับนี่ เบิ้งค้นหาง
คุณดีครับเนี่ยครับ
แม่นบ่ งามๆนี่ขอบายแน่นี่ โอ้พี่น้องเบิ้งงามๆ เป็นบุญตาบุญหูเนาะเห็นงามๆสิเนาะ
งามแล้วก็สีดีครับ
อืม
เง่าครับง้อคน
ผู้เพิ่นได้ไปครอบครองผลละเพิ่นผู้เพิ่นมีเงินผลละ ซื้อสองได้สามแน่นอนครับบัดนี้
รับประกันครับ
ตัวในทอง เค เอฟ สามหนึ่งบ่ฮู้ว่าเป็นตัวแม่ตัวผู้ เนาะ
ครับ
ก็ก็แต่ว่ารับประกันแล้วล่ะแต่ว่าลูกตัวนี้นี่เห็นว่าคักเอาเด้อพี่น้องนี่ถ้าแม่นมีงานประกวด
เอาไปประกวดได้เลย
จูงไปประกวดเลยครับ มันงามงามสิมันก็เฮาเห็นก็ มีความสุขได้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้มักแบบนี้เนาะครับเนาะเห็นแล้วก็มีความสุขมีคุณค่าทางจิตใจนำ นะครับนี่ เอางามๆจังซี่ไปไปครับ
งามๆสดๆนี่แหละครับ สี
ได้สดได้งามอ่ะ
มานี่เลยครับ
บาทนี้พี่น้องอยากฮู้ราคาเด้ครับบาทเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้ราคา
ราคา
แสนสามหมื่นกับเจ็ดพันละครับ
นี่ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน
ต่อรองได้ครับส่งถึงหอดบันไดเฮียนมับครับ
ขับห้องไว้ซื้อ ต่อรองได้ทรงฮอดเฮียนกักเลย
ครับไปเหนือล่องใต้ส่งเบิดครับ
อืมอีกทีนึงครับราคา
หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันครับ
ครับหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันนะครับเด้อ ลูกนี่โคตรเจ็บสีเลย เจ็บสีลูกเจ็บสีดีกว่าเจ้าของเนาะหลังเปเลียดได้พี่น้องหลังเป
ครับ
<laughs> งัวกะคุณเด้อครับนิสัยคุณนี่ครับเนี่ยบ่ฟึดบ่ฟัดบ่เต้นดองดองแดงแดงใส่คนนี่ครับนี่
เบิ้งเลยครับคุณดีครับ
คุณนะครับเออ
บายรูปได้เบิดตัวผลละเง่าครับ
อืมคุณอะ นมดีดีครับเต้านมดี โอ้
รับประกันขาทกขาทื่นดอกคางสุดหนาแดนหนาแว่หางดอกรับประกัน
อยากได้
สิบห้ามือแล้วครับ
อยากได้เด้งามสิไม่สิมี เงินซื้อน้ำเพิ่นดอก <laughs> เอาครับคนแรกผ่านไปพ่ายเบิ่งคมที่สองนะพี่น้องเนาะ ครับบานเนี่ยเอามื้อนี้คือพอตะของแดงๆคักแท้
อ้าว มีแต่ของงามๆครับมื้อนี้มีแต่ของงามๆ
อันนี้บัดแห้งเก็บสีมาบ่มีหม่อง บ่มีหม่องฟิวตัวนี้แหม มีดำตาดังกับขอบหูครับกับขอบตาครับอันกับเล็บเด้หม่องดำ โอ้ให้ลูกมาคักมาแน่แต่เพิ่นนี่แหม แม่เพิ่นขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับติดโบส
ไงยังครับครับหนา
โทษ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 
หนาครับ
ตัวนี้ได้เทิงหนา
เบิ้งเลยครับ
โอ้หลังกว้างครับ
ประทัดหลัง <laughs> ประทัดหลังแล้วว่ามันว่างผ้าเขาได้บุแล้วครับ
แม่นหลังกว้าง
ทายเบิ้งเบิดดีๆครับการเล็บการอย่างท้ายเลยครับ
เอาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ
เบิ้งกกหางครับผมว่ามันหางแขกับว่าปาน
เล็บ เบิ่งลึงโอ้ลึงหนาครับพี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้สูง
หนังย่นเลยครับ
สูงหลายปานใดครับตัวนี้
ร้อยอันสี่สิบแปดครับร้อยสี่แปดบวก
โอ
ตัวนี้แม่มันค้รับ
ร้อยสี่สิบแปดบวก
ครับ
ขอบตาดำขอบหูดำได้พี่น้องหนาขาดำมาเบิ่งบรรทายเพิ่นบัดนี้โอ้โห
ย่นเบิดเลยครับหนาครับจน
หนาตึบเลยหนาตึบโอ้หางเป๋เอ็ดเลียดพี่น้อง
หางลากสุดน่องไปแล้วครับ
หางเป๋ฟ้อยหางกำลังสิฮอดดินเนาะ
ครับ
หนานุ่นตูนสดเลยครับพุ่นอ่ะหนานุ่นนุ่นตูนตูนสดๆลูกตัวไหนเพิ่นครับตัวนี้
ลูก
ลูกตัวที่เท่าไหร่
อเมริลูกตัวที่สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สอง
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับ
อ๋อเอาขอเบิ่งก่อนนะครับเนาะ โต๊ะโต๊ะโต๊ะใดครับในแผ่นใดแผ่นนี้บ่
แผ่นใหญ่ครับ
เอามันคือมีสองแผ่นนี่
แผ่นนั้นตัวนั้นทับไว้แล้วครับ
แม่นี่ทับไปแล้ว
ทับไว้แล้วครับ
โอ้บัดเนี่ย
เดือนกลัวครับเดือนกลัวจะเอาท่านตรวจท้องเด้อครับ
เอาแยกไปให้ผมเนี่ยผมจับยาก <laughs> เอามาเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ลูกสาวเพิ่นนี่ เจ้าอเมริกา ทับไว้สิบสี่มกมีนาคมหกสี่กำหนดคลอดยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกสี่
นี่ครับ
ธันวา อะไรมกราแล้วเนาะ
ครับอะไรมกรา
มกรากุมภามีนาเอาสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าครับตัวนี้
เมษาห้าครับอีกจักสิบกว่ามื้อนี่ก็สิครบสี่เดือนเนาะ
ครับหลังเปหนึ่งเปงครับ
โอ้โหพี่น้องอันนี้ลูกอเมริกาด้วยครับนี่ เจ้าพ่อพันธุ์เจ้าอเมริกาครับว่าน้ำเขาเพื่อนครับนี่
พูดอะ แง่งหนานาสวยเลยครับง้อหน่อยตัวนี้นาสวยทำเขาไว้เรียบร้อยแล้ว
เอชเคอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า ไม่ เขาก็เฮ็ดไปแล้ว
ครับ
ต่อไปเป็นรุ่นอันนี้ท้องพ่อเมียกะ
ครับ อันนี้สติงเล่ครับ
โอ้เป็นทับสติงเล่ไว้ทับตะของแดงๆตัวนี้ไว้นี่ไหม
ครับ
สติงเล่บังมึงมือทับนะพี่น้องเนาะในท้องเนาะ เพิ่นทับสติงเล่ไว้วันที่ยี่สิบมีนา มื้อนี้วันที่เออเดี๋ยวรอบนึงเราต้นนี้เนาะ
รอบกว่าล่ะครับ
รอบกลัวเราด้วยครับนี่
โอ้ยมันมันได้สองรอบกว่าแล้วเด้ครับ
แม่นบ่ แม่นบ่ยี่สิบ
แม่อันนี้มันก็ยิ้มหาแล้วไหมครับ
สามสิบ แม่นบ่เอา
ครับ
เดือนพ่อแม่สาวเนาะ
ครับมีสายมีหาแล้วครับมันได้สองรอบตัวนี้เพราะว่า
เฮ้ยแม่นบอรอบสองขั้นเต็มไปครับ
แม่นบ่
สิบสิบเดี๋ยวมันเต็มรอบอ่ะ
เด้
ครับ
แต่มึง
มีที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบห้า
โอ้ยังพันสองรอบครับ
เด้
เหลืออีกอยู่ห้าหกมือ
โอ้
อยู่ครบสองรอบ
อันนี้ ทับยี่สิบมีนา
ครับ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 
เออบ่ทันพ่อสองรอบครับ
อ้าวครับนี่พารอบแล้วมันบ่เนี่ยพารอบแล้วท่านเห็นขึ้นเทียบไหมครับเนี่ย
บ่ครับบ่ทันเห็นขึ้นครับแต่ว่าบ่ทันตรวจท้องครับ
แต่พ่อตรวจทองพันพ่อตรวจเนาะ
ครับมันบ่ทันพ่อตรวจครับ
ลูกสาวอเมริกาได้ครับพี่นี่ในทองสติงเล่ครับ
เบิ่งเลยครับเบิ่งหางเบิ่งหยังโอ้สวยครับงัวโคม
บ่เบิ่งอยากเบิ่งแตะลูกใกล้ๆนี่แล้วนี่ไหมเอาพุ่น ป๊าดแม่นี่บัดแทงให้ลูกมาแดงคักแดงแน่ <laughs> เทิงแดงเทิงย่นครับ
งาม
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ก่อนแม่เพิ่นนะ
ร้อยสี่แปดบวกครับ
เอ้ยลูก
เบิ่งหนาครับ
เบิ่งเอาคักเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเอาคักเด้อนี่ครับนี่ เบิ่งโดนๆจักหน่อยเนาะราคาสูงเติบเนาะ
ครับเบิ่งเล็บเบิ่งหยังเลยครับ
เบิ่งโดนๆจักหน่อย เบิ่งภาพพีบเข้าเดี๋ยวเบิ่งบ่บ่ เต็มตาปานใดเนาะ
ครับ
นี่
เนี่ยหนังแม่มันแล้วลูกเบิ่งพร้อมครับ
เบิ่งหน้า หน้านู่นตูนสวดขนาดนี้ครับแม่มัน แม่เพิ่นน่ะ ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำแต่ว่าเขาเงา ลูกสามติ
ลูกสองครับนี่ตัวที่สองครับ
ลูกสอง ตัวในท้องเขาลูกที่สามเนาะ
ครับ
โอ้ อยากบายเหรียญเด้แดงๆสีไหมหลังแตกได้พี่น้องคนน่ะ
หลังเปลึงเป่ง
หลังแตกอะเนี่ย
เบิ้งเลยครับเบิ้งเบิ้งคุณครับ
โอ้นี่ นี่ครับจับ
พูดละดากนะ
ให้เจ้าของเราจับให้เบิ่งเด้อครับเด้อ
อืมพูดนะ
โอ้ ผูกไว้ขันบ่ผูกไว้นี่มันสิเลียนไปตัวทีบหัวหน่อย
มันสิเรียนงัวหน่อยมันหาหมู
ตัวนี้ลูกแดงก็ตรงหัน
ครับ
แต่ความงามแล้วตาสายตาใครสายมันแล้วแต่ผู้มัก
ครับ
เนาะ แต่ว่าเรื่องแดงนี่บ้า
สุดยอดว่ามีฟิวจักโตครับทึ่งแม่นี่ทึ่งแม่
กินกันบ่ลงครับสองตัวนี่ สองแม่นี่เนาะลูกกินกันบ่ลง
ครับแม่นี่หนาครับหนาไง
แล้วแต่ไผสิมักส่งใดเนาะ
ครับ
ตัวนี้สิออกยาวๆจักหน่อยเด้ เนาะลูกสาวเพิ่นเนาะ
ลูกสาวเพิ่นยาวตัวครับ
ถึงอายุน้อยอยู่เนาะ
อายุสามเดือนกว่าละ
ถึงอายุน้อยอยู่
ครับ
บัดนี้ราคาให้พี่น้องไปเท่าไหร่ครับนี่
เบิ่ง สิบสามครับเปิดไว้สิบสามครับ
สิบสามเพียงๆเลยเนาะ
ครับสิบสามเพียงเพียงครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นครับ
ครับต่อรองได้คือเก่าครับ
เอาพี่น้อง หนึ่งแสนสามหมื่นเด้อครับเด้อนี่
ส่งหอดบันไดบ้านคือเก่าครับตัวนี้ต่อร้องได้แล้วก็ส่งหอดบันไดบ้านเลยครับ
โอ เมืองบันทายครับ บันทายแม่ตัวนี้ได้รับตัวเง่าขนาดนี้ครับงูน้อยตัวนี้ มันเป็นงูน้อยอยู่มันสิเง่าคักไปอยู่ได้นี่เนาะ
ครับ มันก็หัวแต่ได้สามเดือนเนาะครับ
อืมมันได้สามเดือน อ้าวครับมันนี่ของแม่นางนี่
ของแม่นางมีแต่สุดยอดเลย
จัดให้แบบ
มีแต่หาอย่างงามๆเลยครับบดมากคักๆเลยแม่ก็ได้
อืม จัดให้แบบ พี่น้องบ่มีหม่องติพุ่นละ
บ่มีองตีได้หรอกครับบัดนี้
พุ่นละ มาเบิ่งความงามของเพิ่นได้พี่น้อง เบิ่งเล็บด้วยครับการจิกการยืนเล็บ มันมีหม่องดำตาเล็บขาทันได้ครับตัวนี้เบิ่งย่น หนังย่นหนังหยูครับบันท้ายหน้าหนา ท้ายยกตัวนี้ครับท้ายยกหนายก
หนางามครับงัวหน่อยตัวนี้
สิเป็นตัวลำตัวเงาข้างนอกทีเนาะ
ครับ
พูดพี่น้อง สามเหรียญนี่ครับ <laughs> เบิ่งควม
สูงเธอเลย
โอ้ควมแดงเบิ่งข้อ
ข้ออยู่ครับ
เอ้ยความพ่อเอา งามๆสิกันผู้เพิ่นมักเนาะเพิ่นก็ได้ไปเพิ่นก็มีความสุขนำเนาะ
ครับ
บ่แม่นว่าเลี้ยง
ง้อเลี้ยงครับง้อเลี้ยง
ถ้าขายซื้องัวเลี้ยงเด้อครับเด้อ เอาไปเลี้ยงเบิ่งงามๆต่อไปได้ลูกต่อไปอีกได้ลูก
เบื้องบนท้ายแม่มันครับผมว่าว่าง
ต่อไปอีก
หลังมันนี่ว่างผ้าเข่าได้เลยเหรอครับ
อืมแผ่นหลังแม่นี่เป๊ะเป๋กกหางกับเป๋ครับ
มันเลี้ยงอยู่บ่ให้กินหญ้านี่ให้กินแต่น้ำอยู่อาทิตย์หนึ่งก็บ่จ่อยครับง้อแม่นี่
เครื่องดำ เต้านมคักเนาะเต้านมเนาะ
ครับน้ำนมดีครับ
ยามกินนมคือสิขี้ต้มปวก เต็มปากลูกเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องคักละอ่ะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นพี่น้อง
ครับ
ต่อได้ส่งความมาได้บ้านกักครับ
จงหอดบันไดบ้านครับ
ครับแม่ต่อมาเป็นงัวแม่ ลูกลูกแม่คือกันอันนี้ก็ แดงคือกันครับโอ้มื้อนี้แม่นางจัดพิเศษเลยครับ
แต่ตัวแดงๆ
จัดแม่ลูกลูกแม่แดงๆแต่ว่าแม่นี่บ่โธ่ล้มตัวแม่เพิ่นแม่
เงาครึ่งหนึ่ง
ยาวเข้าหนาวมา
ฟ้อยหางฟ้อยยังลากไปเลย
อ่างเลิกคักเนาะ
เดี๋ยวเบิ้งลูกครับเดี๋ยวเบิ้งลูกพูดอ่ะ
ลูกลูกได้จักเดือนครับนี่
ลูกหัวตั้งแต่ได้สิบกว่ามือครับนี่ใบมันของ
สิบกว่ามือ
ครับลูกพริกแดงครับ
ป๊าดพี่น้องสิบกว่ามือ
<laughs> หลังเปเป่งเลยครับ
นี่ครับ เค เอส เค ห้าแปดหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง สอง
มีแต่ของแดงเลยครับมื้อนี้
เออ ป้าโทษมื้อนี้เล่นของแดงๆด้วยเนาะ
ครับ
มือเพิ่นเกิดนี่บ่เกิดตรงบ่นี่
ก็บ่เติมมาได้หรอวะผมว่านี่เกินเกินสองมือว่ะ
เออ อืม
ผมไล่เบิ่ง
สิบเดือนสี่ก็เดือนน้ำเฮาอยู่เนาะ
ครับ
สองห้าหกห้าครับอืม ตามที่เพิ่นบอกแล้วเนาะ
ครับเอาตามเพิ่นบอกนี่แหล้ว
บ่ทันถึงเดือน
ครับ
เอาพี่น้องมาเบิ่งลูก
บ่ทันถึงเดือนครับตัวนี้
ลูกงัวที่บ่ทันถึงเดือนนี่ครับนี่ มาเบิ่ง มันสิบั้นท้ายเด้อครับเนี่ยบั้นท้ายกล้ามเนื้อออกแล้ว หลังกำลังสิแตกครับ
หลังแตกดีแล้วครับท้ายเบิ้ง
โอ้หน้างามครับเพิ่นนี่หน้าล่อหน้าสวยแท้ เบิ่งข้อเบิ่งการยืน
เบิ้ง เบิ้งการยืนแล้วครับว่าหน่อยนี่
การยืนการยกเบิ่งแข้งเบิ่งขาด้วยครับขาตรงดีขนาดครับนี่ ลิง ขนมันได้โรนจากหม่องเนาะ
บอครับว่าหน่อยได้สิบกว่ามือเบิ้งครับเบิ้งดัง
สิบกว่ามือเพิ่นนะ
ครับเบิ้งเบื้องหลังเปเหล่งเป่งเลยครับ
แม่กับบ่หายตัวละเนาะ
บอครับบ่ให้ครับ
แม่ลูกแรกเขาลูกได้ก่อนเนี่ย
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
ครับแล้วเบิ้ง ผมเลยสวรรค์ให้
คันสัวสามสี่เดือนเขายังมูนั่นมันสิบ่ครับพุ่นติ
โอ้เบิ้งบ่ได้เลยล่ะครับแล้วเบิ้ง แดงกับแดงครับแดงเนี่ย
อืม แดงอุบัติไว้หลังนะนะหลังปีครับนะ
เบิ้งครับเบิ้งไข่เบิ้งไข่ครับเบิ้งไข่พูดอ่ะ
หลังกำลังแตก หน้าแม่ก็งามเนาะหน้าใหญ่เนาะ
ครับ หนาไงหนากว้างครับแม่มันก็ไง
แม่ลำโตยาว
ครับ
เขาจักหน่อย
ครับเป็นเขาจังไงครับ
นมดีครับแม่นี่ก็นมดีเนาะ
โอ้น้ำนมดีครับครับ
สภาพเล็บดีดีสุดตัวครับเบิ่งมื้อนี้บ่มี
ดีทุกตัวครับ
บ่มีบีบเข้าหากันบ่มีสีนะครับเด้อ อันนี้จะค่อยบ่ทับเนาะ
ตัวนี้พระท่านครับ
ตัวนี้แม่ท้องว่างครับ <laughs> ลูกพ่อได้ถึงเดือน ได้สิบกว่ามือ
ครับ
เอาพี่น้องมาเบิ่งงัวหน่อยสิบกว่ามือครับคันเห็นลูกลักษณะจังซี่แล้วนี่
นี่ละ
คันสมมุติว่าได้สามเดือนสี่เดือนคือหมู่เขาหั่นน่ะ
เช็ดปอกขาปอกยังมาพร้อมเลยครับนี่เกิดมา
มันสิเป็นจังไดบัดนี้เอา สวมกำไลค่ะ สวมกำไลขาพร้อมเนาะ
ครับ
โอ้หลังแตกหลังแตกแม่คุณ โอ้ครับพี่น้อง
โบดมาเต็มๆเลยครับแม่นี่คือกันหมู
เครื่องดำเด้อครับเด้อขอบตาขอบหู
หมูงามครับ ครับหมูงามครับเชียงดำล่ำ
เบิ้งบันไทย
เชียงดำล่ำลึกครับ
สามโคมครับเบิ้งพี่น้องท่านแม่ได้เอาแม่นั่นล่ะเอา เนาะ
เบิ้งเลยครับเบิ้งเลยเง้าหนาครับตัวนี้เบิ้งลึ่งลางลึ่งนี่ครับนุ่มก็ดีครับ
มื้อนี้มีสามโคมครับเบิ่งสิเบิ่งผ้าเบิ่งดนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อย่าเพิ่มเหมือนว่าผมเด้อ <laughs> อันผู้เพิ่นสิเอาเพิ่นก็อยากเบิ่งสีคักๆจักหน่อยเนาะ
ครับเพิ่นจากเบิ้งคักๆเลยครับ
ไม่พี่น้องงัวน้อยตัวนี้ไหม
เบิ้งแม่เบิ้งนี่มันดีๆครับ
เบิ่งเบิ่งหนาหนางามงามงัวน้อยตัวนี้ครับนี่น้อยตัวนี้หนางาม
ตัวเลยย่างไป
เอา คุณคนได้นี่ครับเนี่ย ให้บายแล้วครับบานเนี่ย <laughs> โอ้ยเอาไปหยอกเล่นเนี่ยเบิ่งเบิ่งข้อ สิบก็มือไม่ สิบก็มือเป็นงามเลย แข้งขาเล็บโอ้
ใช้บือหัวตะลวนครับ
ใส่บุหัวตะลนตี
ครับ
แม่กับบ่ท้ายเนาะแม่กับบ่ห่วงลูกเนาะ
บ่หายบ่หยังครับ บ่ครับ
ให้บายเล่นแม่จังซี่โอ้ยซี่ซื้อไปให้ พี่น้องลูกหลาน ทำงานเมืองนอกเมืองนากรุงเทพกรุงไทยครับมีเงินซื้อไปให้พ่อแม่เก็บไว้นี่เด้อครับจังซี่ อนาคตเพิ่นนี่โอ้บ่ต้องห่วงเด้ครับเนี่ยเพิ่นเนี่ย
ลูกพริกแดงครับลูกพริกแดงตัวนี้ก็ได้
เบิ่งต่างข้อ เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับตระกูล เอส เค ครับรับรองแดงสุโตพูดอะ
งาม <laughs> งามคักงัวหน่อย
คุณ งามคักเนาะมึงมึงแข่งมึงขาจับจังไดก็ได้
พอผมสวัสดีนี่แล้วเบื้องหลังเนี่ย
นอกเอาเบิ่งเบิ่งเนี่ยงัวน้อยบ่ทันถึงสิบกว่าเดือนเอิ้นสิบกว่ามือเบิ่งนอกครับอันนี้ นอกตั้งจ้อก็ เชิดยก พี่น้องผู้เพิ่นเล่นสายนี้เพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกว่างามบ่งามเนาะ
ครับ
นี่ผู้มือใหม่อยากได้กับเบิ่งเอาเด้อครับเด้ออยากมือใหม่อยากได้ครับนี่
คนดีครับ
เอาไปรูปเล่นเนาะไปรูปเล่นบายเล่นเลี้ยงไปเลี้ยงมา ส่วนเพิ่นได้ปีสองปีทับลูกมาอยู่กู บ่ต้องห่วงนะครับนี่ ดีกว่าฝากธนาคารครับกำไร เรื่องงัวก็ใส่ความอดทนแหน่จักหน่อยนะครับเนาะใส่เวลาแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็คุ้มค่า จังซี่ครับ
แม่นางหามาหวดได้ว่ามีแต่แม่ใหญ่ๆงามๆนะครับหาสดๆพร้อมแม่นางนี่หางัวเจงด้วย
เห็น พูด <laughs> เออ เอา พี่น้อง เอฟ ซี แม่นางเด้อครับเด้อบ่ผิดหวังละนัดนี้เนาะ
ครับ
บัดนี้ก็อยากถามราคาเด้อครับบัดนี้
แสนหนึ่งหมื่นครับ
อ่าแสนหนึ่งหมื่นในฐานะพ่อได้ทับไว้
ครับ บ่ท่านทับไว้ครับแล้วแม่ก็ไงครับแม่สูงร้อยห้าสิบครับ
เออแม่สูงร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อพูน
แม่ไงแม่เง่าครับ
ตัวนี้สูงกว่าหมู่
ครับตัวนี้สูงกว่าหมู
ตัวนี้ได้สูงกว่าหมู่เด้อครับแต่ว่าได้ลูกน้อยกว่าหมู่
ลูกน้อยก็มูครับแล้วก็ราคาก็หน่อยก็มูครับ
แต่ ในห้าหน่อยกว่าหมู่
ครับ
เรื่องงามนี่งามหมดสุโต
ต่อได้คู่โตครับต่อรองได้คู่โตครับแสนหนึ่งหมื่นนี่ต่อรองได้คู่โตส่งถึงบ้านคู่โต
เออ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นต่อรองได้
ครับ
คักขนาดเลยวะ อ่ะ สุดท้ายสุดๆเด้อครับขอบบุญขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ ที่เขามาติดตามรับชมก็ขอให้รอๆสวยๆรวยๆเงินทองเหลือใส่อังถงเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่เบิ่งคลิปเป็นนอนทั่วอยู่นะครับนอกก็ให้ถือเรียกรางวัลลอตเตอรี่ที่หนึ่ง จักลอยงวดหัวต่อกันครับเบิ้งความแดงครับ
เบิ่งเลยครับ
อู้บ่เกินกันเลยวะ
ตัวนี้แล้วมันหนาคักเนี่ย
เนาะ
ครับ เบิ่งปั่นถ่ายเบิ่งหยังเอ้ย
เดี๋ยวตาไผ่สีท่านโคมใดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ท่านโคมใดโคมนั่นล่ะ
ไผมักโคมใด
เป็นเตาสู้โคมครับ
อืมไผมักโคมใดก็เอาโคมนั่นแหละครับ
confirm confirm ได้ครับเป็นเตาเอาสู้โคม เงินผู้ใดพ่อสำใดเนาะ
ครับ
ผู้เงินหลายก็ เอาไปหมดเลยนี่แห่งดีครับนี่
เอาโคม ยกไปเบิดรถ
<laughs> เออ เอาครับพอกันคลิปหน้าใช่ไหมเนาะพอเนาะ
ครับ
เออเมื่อคลิปนี้ผม อนันต์ออนทัวร์ครับแม่นางครับมื้อนี้ให้สามีเพิ่นมาเปิดคลิปแทนครับพอกันคลิปหน้าใช่ไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ